เอากราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีมิรักแฟนเพลง มันนี้อยู่กับเจ้า KUBOTA DC เจ็ดสิบ G Pro นะฮะ ปากเดิมเลยนี่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ครับนะ ปากเดิมเกลียวดัน นี่ เออพอแล้วอ่าน โอ้ยเราขับนิ่มอีหลีเด้อนี่แล้วมีดากซิ่งพร้อมนะ โอ้ยพอพอเฮ็ดดีเฮ็ดดี มัมดีของเราอยู่ เอาอวยทั้งไหนป้าป๋า อวยกลางผู้หลานสิทาอยู่นี่ นานแล้ว มับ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 หลด แน่นอนแน่นอนเฮ็ดปากยังไง แลนหัวปาน นี่ อ่าได้เกลียวดันลูกหนึ่ง แล้วก็ ไปดีแล้วเว้ยห้อมห้อมไปฟังเสียง เออโธ่ น่าน แมนของเราเด้อเราว่าหน้าทงใหญ่ๆอ้าวพ่อเขาล้มละวันน้อยนึง น้อยๆเงี้ยวๆ น่านเราก็ไปแบบวัยรุ่นเหมือนกันเราเว้ย อ้าครับนิ่มดีครับพ่อ ไปแล้วครับ แท้แล่แท้แล่ไปแล้ว หวดดากซิ่งคือกันละเว้ย โอ้จับจับจับพอจับ เฮ็ดดากเกกแวกคือกันได้แล้วว่าเห็นวัยรุ่นเฮ็ดเฮ็ดคือกันว่าดัน นั่นพ่อเขายี่ล่มมีกระบาลนี่ หน้าก็ยังมีน้ำนะครับผู้ไทยก็มัมบ่ได้เรียน เฟียดเขาดากคุณน้ำก็ได้ เอาเบิ่งทั้งดากซะก่อนเดี๋ยวเราก็อวยเรามา แต่งแบบพอดีพองามนะ ตบเปาะดีเด้ เจ็ดสิบ ปากเดิมๆแต่ว่าใส่เกียวดัน ให้มันสู่เขาเล็กน้อยมาดัน เอาไปแล้วต่อพ่อแล้วโอ้ยให้หน้าให้บักเหย้าบักกวงพี่น้องเอ้ย ขอหยาดเด้อหายางได้บ่ครบยางเครื่องนึงขอจอดซะกันเจ้ามีแห้งบักแอว เหยียดกันออก ไปกลับนี่พูดจะเกือบสองโลจังวะ จะแม่นไก่คักไก่แน่นั่นป่านนี้ห้องก็สิอวยได้นั่น พุ่นอันห้วยเลี่ยมยาก็จอดอยู่หันเหยียดออกไปสี่โลได้นั่นอยู่ไกลๆนั่น เอากกศาสตร์ก็มีแน่เพราะได้เบิ่งอยู่มื้อนี้ก็ได้ ได้การนี่ดอกเพราะได้ล่องสอบไปอับขี่แน่ต้นสองต้น เอามาป้าป้ามา พ่นเกี่ยวออกเกี่ยวออกทีมงานเรา เกี่ยวก็ไม่ออกไปให้ว่าท่านโอ้บ่แม่นเกี่ยวเขาเกี่ยวก็ไม่ไปให้ มัมแท้แล่แท้แล่มาอีกแล้วครับเดี๋ยวนี่ล่ะทาแล้วนี่ละมองเขาล่มๆนี่ละ เราว่าอยู่ว่าโกบเขาล่มสู้ลูกสู้หลานเบิ่งมาท่านมาจัดมาพ่อป่า เอา ดันดันพอดัน ดันปั๊บป๋าดัน นี่นี่มาแล้วเด้อบัน พ่อเขาล้มแล้วพ่อเฮ็ดจะได้ละพ่อ พ่อเขาล้มก้มหัวแล้วยังน้อยเสร็จแล้วคนลูกว่าท่านแล้วว่า นั่น เกี่ยวดันเราไล่ใส่ไล่ใส่เลยเว้ย บ้า บ่มีอลออลอปงดิ้งคำ ลูกดาวบ่มีเนาะพ่อเนาะเกี่ยวดันเฮานี่ น้ำคุบไปข้างหลังกันแท้เอาไว้เนาะ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่นแล้วบ้านนี่พ่อแม่นแล้วเก็ดปากที่ละโลแล่นหกบาน พวน ไปดีของเราอยู่ เออ เขาจะได้มาคักมาแน่แต่ว่า เอาไปอีกแล้ว วาด แห้งสิ่งวัน บ้าแน่นอนแต่ว่า นี่แหละเขาเอิ้นผู้เฒ่าสิ่ง แน่รถเสียรถเสีย อ้าวไว้เจอกันไหมคลิปหน้าคลิปไหนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปคือเก่าละ ว่ากันไหมคลิปรุ่นบุละครับ